ขั้นตอนการเก็บตัวอย่าง นักกีฬาจะได้รับการแจ้งเพื่อเข้ารับการตรวจสารต้องห้ามทางการกีฬาได้ตลอดเวลา ทั้งในระหว่างการแข่งขัน นอกการแข่งขัน หรือในขณะฝึกซ้อม หรือขณะที่อยู่ที่พักอาศัย โดยไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้า นักกีฬาจะได้รับการแจ้งเกี่ยวกับสิทธิ และความรับผิดชอบของนักกีฬา โดยเฉพาะหากนักกีฬาปฏิเสธไม่ให้ความร่วมมือ จะมีผลอะไรบ้าง พร้อมให้เซ็นชื่อลงในแบบฟอร์ม เมื่อได้รับการแจ้งแล้ว นักกีฬาต้องไปรายงานตัวที่สถานีเก็บตัวอย่างโดยทันที โดยมีข้อยกเว้นในการไปรายงานตัวที่สถานีเก็บตัวอย่างล่าช้าได้ ในกรณีที่ 1. นักกีฬาต้องเข้ารับเหรียญรางวัล 2. นักกีฬาต้องให้สัมภาษณ์กับสื่อ 3. นักกีฬาบาดเจ็บ และจำเป็นต้องได้รับการปฐมพยาบาล หรือได้รับการรักษา 4. นักกีฬาต้องทำการคูลดาวน์ และ 5. นักกีฬามีรายการแข่งขันต่อในวันเดียวกัน และในกรณีที่นักกีฬาร้องขอให้มีผู้ติดตาม เมื่อนักกีฬาพร้อมให้ตัวอย่างปัสสาวะหรือเลือด ให้นักกีฬาเลือกชุดอุปกรณ์เก็บตัวอย่าง โดยนักกีฬาจะต้องเลือก1ใน 3 ของชุดอุปกรณ์เก็บตัวอย่าง ที่ปิดผนึกสมบูรณ์ ตรวจสอบชุดอุปกรณ์ก่อนเก็บตัวอย่างทุกครั้ง ซึ่งอุปกรณ์เก็บตัวอย่างต้องเป็นของใหม่ และไม่ชำรุดเสียหาย ไม่มีรอยฉีกขาด และต้องตรวจสอบหมายเลขบนอุปกรณ์ให้ตรงกันทุกชิ้น การเก็บตัวอย่างปัสสาวะ เจ้าหน้าที่ควบคุมสารต้องห้ามทางการกีฬาที่เป็นเพศเดียวกันกับนักกีฬา จะเข้าสังเกตการณ์ในระหว่างที่นักกีฬากำลังให้ตัวอย่างปัสสาวะ โดยตัวอย่างปัสสาวะต้องไม่น้อยกว่า 90 มิลลิลิตร ตัวอย่างปัสสาวะ นักกีฬาทำการแบ่งปัสสาวะลงในขวด B จำนวน 30 มิลลิลิตร และขวด A จำนวน 60 มิลลิลิตร และปิดผนึกขวดด้วยตนเอง โดยเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจเช็คการปิดผนึกอีกครั้ง การเก็บตัวอย่างเลือด หลังจากหยุดพักเป็นเวลา 20 นาทีแล้ว เจ้าหน้าที่เก็บตัวอย่างเลือด จะทำการเก็บตัวอย่างเลือดของนักกีฬา ตัวอย่างเลือด จะมีเจ้าหน้าที่เก็บตัวอย่างเลือด เป็นผู้เก็บตัวอย่าง และบรรจุลงในหลอด A และหลอด B นักกีฬาคนพิการจะมีการปรับเปลี่ยนวิธีเก็บตัวอย่างเล็กน้อย เพื่อความเหมาะสม อาทิเช่น นักกีฬาคนพิการสามารถช่วยเหลือตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ จะต้องมีผู้ติดตามไปด้วย1คน หรือหากกรณีที่นักกีฬาคนพิการทางสายตา จะใช้วิธีการปั๊มลายนิ้วมือ แทนการเซ็นชื่อในแบบฟอร์มการเก็บตัวอย่างแทน เป็นต้น ในกรณีที่นักกีฬาเป็นผู้เยาว์จำเป็นต้องมีผู้ปกครอง หรือผู้ติดตามเข้าร่วมสังเกตการณ์จนเสร็จสิ้นกระบวนการ นักกีฬาจะถูกขอให้ตรวจสอบข้อมูลที่ได้บันทึกลงในแบบฟอร์ม ว่าถูกต้องสมบูรณ์หรือไม่ และลงลายมือชื่อ โดยเจ้าหน้าที่ควบคุมสารต้องห้ามทางการกีฬา จะให้นักกีฬาเก็บสำเนาเอกสารไว้1ชุด การรักษาความปลอดภัยและการขนส่งตัวอย่างชุดตรวจ ชุดตรวจของนักกีฬาจะถูกขนส่งไปยังห้องปฏิบัติการเพื่อทำการวิเคราะห์ โดยการขนส่งที่มีความปลอดภัยสูง ห้องปฏิบัติการที่สามารถตรวจวิเคราะห์สารต้องห้าม หรือวิธีการต้องห้ามได้ จะต้องเป็นห้องปฏิบัติการที่ได้รับการรับรองจาก WADA จากนั้นห้องปฏิบัติการก็จะส่งรายงานผลการตรวจวิเคราะห์ไปยัง DCAT WADA สหพันธ์กีฬานานาชาติ หรือ Major Event ที่เกี่ยวข้อง